สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ วันนี้ทีมงาน TPN นะครับของบริษัท PK นะครับลงพื้นที่นะครับ จังหวัดอะไรนะครับ แล้วก็ที่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาถามคุณพ่อกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม
จุดนี้บ้านอะไรนะครับ
บ้านบึง
บ้านบึง
หลักเมือง
หลักเมืองนะครับ
อำเภอกมลาไสย
แล้วพ่อชื่ออะไร
ทองเปื้อง
บอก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 เพื่อนเพื่อน
ทองเปื้องครับ
ทองเฟื่องพ่อทองเฟื่อง
ทองเปื้องหินโผ
ผมได้ข่าวน้องไปบอกผมว่า เดี๋ยวจะพามาที่กาฬสินธุ์นะครับแล้วก็เอ่อมีคุณพ่ออยู่ท่านหนึ่งที่เอาผลิตภัณฑ์เรามาใช้นะครับ
ครับ
ทั้งไม้โปรตีนพัด
ครับครับ ครับ
แล้วก็ฮอร์โมนทางใบ
ครับ
แล้วน้องบอกว่าโอ้ไม่เชื่ออย่างงู้นอย่างนี้ก็ไปเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ มา
ผมเห็นตัวจริงนี่ครับดูนะครับ
เออ ไม่เชื่อจริง
แล้ว
ๆ ครับ
ไม่เชื่อจริง ๆ นะครับแล้ววันนี้ได้ใช้นะครับ
เออ ถ้าไม่ญาถ้าไม่ญาติเนี่ยถ้าไม่ไม่ใช่ญาติของผม ผมไม่ให้ผมเลย
อ
ผมไม่รับเลืย
มครับ
เออ
แล้วพ่อได้มาใช้ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณพ่อได้มากๆนะครับ ที่ได้ลงพื้นที่แล้วก็ให้มากินพันธุ์ของเราลงตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็น้องบอกว่า เดี๋ยวจะมาฉีดให้ ตอนนี้ฉีดกี่ทีแล้วครับ
ฉีดขั้นเดียวครับ
ฉีดครั้งเดียว
เดียวครับ
ในแปลงนี้ แปลงนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ครึ่งหนึ่งฉีดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ถึงครึ่ง ฝั่งนี้สองไร่สองไร่
ฝั่งนี้ใส่ตัวไมโครกินพัดแล้วก็ฉีดฮอร์โมน
ครับ
ฝั่งนี้
ฝั่งฝั่งนั้นไม่ได้ใช้เลยฉีดเฉพาะ
ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ไมโครกิน แล้วก็ฉีดอย่างเดียว
ฉีดอย่างเดียว
โอ้โห มีความแตกต่างท่านผู้ชมครับ
ครั้งเดียวด้วย
มีความแตกต่างเลยนะครับ ฝั่งนี้ใช้แล้วก็ฝั่งนี้ไม่ใช้แล้วก็ได้ข่าวว่าก่อนใช้เนี่ย ข้าวจะตายแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยสวยสุดแล้วครับสวยสุดแล้ว
โอ้สุดๆตรงนี้โอ้ข้าวจะตายแล้ว ข้าวแห้งแล้ว
ครับสวยสุดแล้วสวยสุดแล้วเออ
ข้าวแห้งเหี่ยวไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้มาฉีดบล็อกไว้
อืม ครับ
แล้วพ่อก็เปิดน้ำเข้า
อืมครับ
โอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม
อืม
มันขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วใครมาแนะนำชื่ออะไร
ก็ ก็ก็ท็อป
น้องท็อปนี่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 มาเลยครับนี่หลานหลานหลาน
เออน้องท็อปน้องท็อป หลานหลานเองหลานเอง
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมูเด้งเองนะครับมา
หลานเองหลานเอง
ใครคนฉีดให้
ก็เขาเองอ่ะ
เขาเองโอ้โหนี่นะครับ
เออเขาเองไม่เลย
นี่คือการแบ่งปันที่สุดยอดนะครับ ของบริษัท PK นะครับ แล้วก็มาใส่ทางตัวกระสอบไม้โปรกิน ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อ่าเห็นไหมครับไม้โปรกินนี่นะครับ สารปรับสภาพดินชนิดพิเศษ แล้วก็ไม้ซูแพนซูเปอร์อะมิโนนะครับฉีดพ่นทางใบนี่คือธาตุอาหารครบนะครับของฮอร์โมนของบริษัทเราแล้วก็ทางพื้นก็รักษาสภาพดินฟื้นฟูดินนะครับ เพิ่มธาตุอาหารถึง 14ธาตุอาหารนะครับ ให้พืชได้นำไปใช้หล่อเลี้ยงชีวิต
แต่ที่จริงผมผมมั่นใจเลยเฉพาะข้อมูลนะ
ครับ อันนี้ครั้งแรกครั้ง
แต่ปุ๋ยแต่ปุ๋ยเออแต่ปุ๋ยที่ยังยังลองอยู่
ครั้งแรกพ่อยัง อืมยังลองอยู่อยู่นะครับใช่
ยังลองอยู่ เออ
สุดยอดนะครับ พ่อบอกว่า
ครับ
ผ่านผ่านไหมพ่อ
ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเนาะ ถ้าไม่ผ่านผมก็จะไม่ได้มาเด้พ่อต้องบอกผ่านผมก็จะได้มาอีกเรื่อยๆเออ
เออผ่าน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 แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีโครงการนะครับ
อืม
อาจจะมาอยู่นี่เป็นอ่าหลาย ๆ อาทิตย์แล้วก็จะมาช่วยฟื้นฟูของเกษตรกรแนะนำนะครับ แล้วก็อ่าแบ่งปันความรู้เกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ
ครับครับ
ให้เกษตรกรได้รู้จักครับ แล้วก็อ่าทำนาอย่างไรให้ผลผลิตอย่างแท้จริงแล้วก็ลดต้นทุนมหาศาลนะครับ อย่างที่เราทำ
ผมผมก็อยากให้เป็นอย่างนี้แหละทางบริษัทเนี่ยมาลงมือทำเอง
ใช่ครับพ่อ
มาดูเองทำเอง
ใช่ใช่ครับใช่เดี๋ยวเราจะมาครับ
ให้
เดี๋ยวเรามาครับผมเดี๋ยวเรากลับมาแน่นอนครับ
เกษตรกรมั่นใจเลย
ใจเต็มร้อยเกินร้อยนะครับเกินร้อยพ่อต้องเกินร้อยกับเรานะครับ
เออเออ เออ
แล้วก็เราจะมาลุยด้วยกันแล้ววันที่สามสิบพ่อจะไปละหารทรายกับเรานะครับ
ก็ก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้
ไปเอ ต้องไปนะครับต้องไปสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมนะครับผมทีมงานแล้วก็อาจารย์อ่าสุภชัยเดชจันดีนะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอติดตามคลิปนี้ให้เยอะๆแล้วต้องใช้นะครับ ต้องใช้เหมือนคุณพ่อ
ครับครับครับ
อย่าลังเลนะครับ ถ้าลังเลทุกท่านพลาดนะครับพลาดโอกาสอย่าง
ไม่ลองไม่รู้ครับ
มหาศาลไม่ลองไม่รู้
ต้องลอง ครับ
ลองเลยนะพ่อเนาะใช้เลยนะครับ
ลองเลยใช่เลย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายใช้นะใช้